มันไม่มองเห็น
ตอนนี้เข้า วันนี้พามารีวิวงานกาชาดนะครับ
มันไม่ เห็นหนูอ่ะ
ประจำปี ของกทมหรือ ของประเทศไทยนะครับ จัดวันนี้ปีนี้จัดที่สวนลุมพินี นะครับกรุงเทพมหานคร
สุดจาววัด
การเดินทางสะดวกนะครับ มารถไฟฟ้าใต้ดินลงสถานีลุมพินี มารถไฟฟ้า BTS นะครับ ลงสถานีนะครับ ศาลาแดงนะครับ แล้วเดินเข้ามาประตู2ทางเข้า ผมเข้าทางประตูตรง
ทำไมมันไม่มองเห็นหนู
ราชดำรินะครับ จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ่ะเอลินทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอา
สวัสดีค่ะ นี่ดูนี่ หนูซื้อมาด้วย
โอเคไปมามีบอกไปได้แล้ว
เป็นไฟเลย
ไป นี่ครับ เริ่มเข้าสู่ทางเข้าของงานโหคนโคตรเยอะเลยครับวันแรกของงานครับ วันนี้วันที่8 ธันวานะครับ
แป๊บเดียวอย่างมี
นี่ดูคนครับเพียบเลย นะครับ นี่ ครับ เพียบเลยครับผม ร้านอวนติน คิวยาวมากครับผม โหมีอะไรดี นี่ครับนี่แก้วนะนี่ครับหนึ่งแก้ว โอ้คิวเยอะมากครับ ต้องใช้คูปองบัตรคิวนะครับ ครับงานประจำปีทั่วไปครับ แต่คนเยอะมาก นี่โซนอาหารอร่อยครับ50 บาท จะเข้าไหมโซนอาหารจะเข้าเปล่า ไปเข้าไปดู โอ้โหเพียบเลยครับ มี
ดีกว่าไม่เข้า
ทุกอย่าง นี่ครับ จันทนาปลาส้ม ไก่ย่างจิรพันธ์ นี่ครับอาหารเส้น นี่มาแล้วครับไมโลโอนตินอ๋อ ไม่ใช่ ใช่ไหม นี่ครับรสดีรสเด็ด นี่ร้านโอนตินนี่ตรงนี้นี่ ไหนโอ้โหแถวยาวพอๆกัน แถวยาวพอกัน ร้านไมโล สวัสดีครับ อีกหนึ่งร้านครับ ร้านรสดีเด็ดเนื้อนะครับ หาร้านด้วยมุสลิมทานได้5 ไม้ 100ครับผม อีกหนึ่งร้านในงานกาชาดปีนี้ครับ
เอาตรงนู้นเหรอ
สุดยอดครับ มีคนต่อคิวทุกร้านเลย ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้ความจริงแล้วไมโลของเราซื้อให้เด็กดื้อคนนี้ <laughs> เอาไหม
เอาแต่ป๊าอย่าพูดแบบนั้น
โอเค ไม่ดื้อไม่ดื้อ นี่คุณแม่ไปต่อคิวเนื้อให้แล้วครับ อร่อยไหม ไมโล อร่อยมากเลย
อร่อย
โอเค
ชนติ้ง
ติ้ง ร้าน รสเด็ดนะครับ นี่ มาเดินต่อครับ เดินต่อไปร้านอื่น
มาไปตรงนะ ออกเลยคือเสร็จแล้วเนี่ย คืออันนี้เสร็จก็
มีหลายร้านนะครับ ในงานกาชาด
ออกไปเดิน
คนบานมือครับ ครับ ตักไข่ชิงโชคครับ มีทั้งทอง มีทั้งจักรยานนะครับ สงสัยจะต้องลุ้นการตักไข่ นี่มีคนกลับมาเชียร์กัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ไปครับ ไปลุ้นโชครางวัลกันนะครับผม
อยากตักว่า
เดินไปลูกเดินไป ตักไข่ตักไข่ครับ ตักไข่ ตักไข่ครับ ไป ตักไข่กัน เย้ ช่องตักไข่ครับ
เฮงๆนะคะ
ตักไข่ตักไข่ครับ
ใครเอาจักรยานกลับบ้านไหมคะ
เฮ้ยลูกเอาจักรยานเปล่า มีจักรยานด้วยครับ
จักรยาน เลยทางนู้นดีกว่าไม่ต้องค่ะเหนื่อย
มีตู้เย็น จักรยานไฟฟ้า
เอาแบบไฟฟ้าดีกว่าไม่ต้องเหนื่อยนะคะวันนี้น้องซื้อบัตรมาแล้วจะมารับจักรยานนะคะและจักรยานไฟฟ้านะคะ
เอาเร็ว เดินตามเขาไปลูกนู่นทางนี้
หรือว่าใครมีจักรยานแล้วอยากจะได้ตู้เย็นทีวีไว้ใช้ก็ได้นะคะเพียงซื้อบัตรซื้อตั๋วใบละ 25 บาทนะคะ
ให้ลูกตักให้ลูกตัก ได้กี่ลูกครับ
25 บาทเท่านั้นนะคะเชิญทางด้านในนะคะตักไข่ตากแอร์เย็นๆกับพวกเราได้เลยค่ะ
8ลูก ป๋าเขาตัก 2 ลูก เอาลูกไป มาป๋าถือให้ ตักอีก นี่ครับ นี่ครับไข่ เลือกลูก
สำหรับทางด้านในนะคะท่านใดนะคะตักไข่จับไข่ของน้องๆทหารของเราแล้วนะคะมาลุ้นแลกบัตรมาลุ้นแลกของรางวัลกับพวกเราได้เลยนะคะว่าท่านไหนจะได้รางวัลพิเศษหรือเปล่านะคะ
อุ้ยหล่น นับไปหนึ่งต่อ เอาที่ ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
หลังจากแลกรับของรางวัลแล้วนะคะอย่าลืมเชิญชมสินค้าทางด้านในของเราได้เลยค่ะ
ลูกเดียว
ด้านนี้นะคะเป็นสินค้าจากสมาคมและรับรองประชากรกองไทยนะคะจะมีของฝากของที่ระลึกเยอะแยะ
ไปพอ ไปรับรางวัล
มายค่ะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะหมวกกับ
ไป
ตาความไทยอันตรภัยนะคะแก้วเก็บอุณหภูมินะคะกระเป๋าเก็บแก้วเก็บอุณหภูมินะคะกระเป๋าถือรวมถึงเครื่องสะพายหลังและมีกระเป๋าเก็บ
เอาไข่กลับได้
เดี๋ยว ไว้ก่อนให้เขาแกะ
เป็นสินค้าถูกนะคะ
เอาไข่กลับได้เหรอ
ใช่ไม่ได้ไข่เขาเก็บไว้
สินค้าดีแบบนี้หาได้ที่ไหนนะคะเชิญชมเชิญดูกันก่อนได้เลยนะคะไม่ใช่ไม่หาไม่เป็นไร
ไข่ ไข่มันสวยดีขอเขาได้
สอบถามนะคะของเราได้เลยค่ะ
เอา ได้กี่ลูก
และที่สำคัญนะคะสินค้า
ไปลูก ไปลูก
ใจสุด
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น รอลุ้น
ๆ
ไก่สามไข่หนึ่ง
ได้จักรยานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สี่ใบนะคะ
หรือว่าจะเป็นต่างหู
เป็นไก่สี่ไข่สี่นะคะ
ของที่จะมีกำหนดของลูกค่ะ ที่กระเป๋าไปถึงนะคะของการที่มาที่แล้ว พวกนี้นะคะก็ว่าไข่เตี้ยนะคะแหม มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
ดูของเต็มเลยลูกเอาไป
รวบรวม
ไป
สามารถ
ไปลูกไปลูกไป
ได้ค่ะ
ไป
สำหรับท่านใดที่เกิดวันใดนะคะเหมาะกับสีไหนหรือชอบคอลเลคชันแบบไหนนะคะ
ไหนดูได้อะไรได้อะไร ได้อะไร ไหนได้อะไรหันมาดูดิ
แต่นาฬิกาสวยๆของเราได้เลยนะคะ
ได้อะไร หันมา
หรือว่ามีชอบคอลเลคชันที่แสดงโชว์อยู่นะคะก็สามารถเลือกตัวรองรุ่นไหนก็ได้ค่ะ
ได้อะไร โอ้ขนมเต็มเลย โอ้ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงเกิดวันอะไร
โอเค
มาได้เลยนะคะ
ครับ นี่ครับมีของเยอะแยะยังไม่ออกนะครับมาเลยครับงานกาชาดวันนี้เลยครับ วันนี้วันแรกครับ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ นี่ครับ พาลูกสาวมายิงปืนเลเซอร์ ไปลูกไป ไป ไปลูกไป ใบเดียวครับ นู้
อ๋อมีแล้วใช่ไหมคะ
ครับไปลูกไป ต้องต่อคิวนะครับ
สู้ ต้องสู้
นี่ครับซุ้ม นะครับอันนี้ของปลัดกระทรวงกลาโหมเรามาลุ้นกันว่าได้อะไรบ้าง มาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันได้อะไรเอ่ย ได้อะไรวะ
แกะเองไหมคะ แกะเองได้พี่ให้แกะเดี๋ยวพี่รอแม็ก แต่ว่าหนูจะแกะออกเปล่า
โอ้ยให้พี่เขาแกะเถอะลูกพี่เขาแกะเถอะ
แกะไม่ออกเดี๋ยวพี่ช่วยแกะ หนูลองดูอันอื่นเผื่อหนูแกะได้
อ๋อมันก็เป็นเลขเลยใช่ไหมรู้ ไม่มีรู้อะไรเลยถ้าเป็น
โอ๊ยออกเยอะ
ออกไหมฮะ
ออกเยอะ
วันนี้ช่วยกาชาดไป400แล้วนะ <laughs> ช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรา ได้อะไรเอ่ยลุ้นลุ้น
หนูระวังเจ็บมือนะลูก ตรงนู้นไม่รู้ว่าปิดหรือยังนะ ตรงไอ้ ออกไหมคะ กีฬา
มี1กับ2ว่ะไม่มี5 6บ้าง
เอาน้ำฟรีกินน้ำฟรีกัน
1 1
เออ หนึ่ง
แล้วก็มิ้นท์ด้วย
โอเคเดี๋ยวพี่แม็กให้
คืออะไรอ่ะ ฝากไว้ที่พี่ก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ไอของรางวัลอะเยอะมากเลย
ได้แล้ว
เออ ไม่ใช่ตาแม่ง
เบอร์3 เว้ย ลุ้นแล้วเว้ยเบอร์3
เหลืออีกลูกหนึ่ง
อันนี้ถ้าจะยากเบอร์5เว้ย5 5 5ไหมลูก5ไหม5 5เบอร์3จบกัน ไปดูกันนะครับว่าได้อะไร ไปแลกของ แลกของนะครับ มาเลยลูก โอ้ เอาลูกไปแลก รุ่นใดได้หนึ่ง ให้เขาหมดเลยลูก
อยากได้
1 5 ใบนะครับ 3 2 ใบ 2 1 ใบ
อยากได้ตุ๊กตาเคแบร์จังเลย
เนาะ
ตาไม่ตั้งใจเลยอ่ะ
กระเป๋า
ไม่เอาหนูจะเอาตุ๊กตา
น้องเบอร์3เอาทิชชู่ได้ป่ะ
ผมไม่ได้จับพี่
อ๋อถุงผ้าโอเค
นะครับงั้นยังไม่ได้จับใบนี้
มันยากก่อนตลาดเนี่ย
ตกลงครับได้ของมาเต็มเลยได้ตุ๊กตามา1อัน หนูได้อะไรหนูได้อะไร ไปถือ ไหนดูได้อะไรมาโชว์ดิ โชว์ดิได้อะไร ได้อะไร โอ้โหแจ๋วเลย แจ๋วเลย โอเคได้อะไรโชว์ดิ
มาจิ้มฟัน
แจ๋วแจ๋วไปเลย ไปแลกน้ำก่อน ไข่ที่ครับผม มีดาราปะเนี่ย ดารา ไม่รู้ใครอ่ะ ใช่เหรอ
ป๋าหนูบอกมาพาหนูจับไข่หน่อยมาจับไข่
นี่ครับ นี่ไงซุ้มจับไข่
ไปดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ครับ มีดารามาด้วยนะครับผม
มาก็มัวแต่ถ่ายมาดิ
ไปจับไข่กัน ไปลูก
100
จับไข่
จับไข่บ้าบอกให้ป๋าไปซื้อ
เอาซื้อไหนมามีไปไหนโอ้เอาตั๋วมา
ไปซื้อตั๋วมาเลย
อันนี้ก็แหม เหลือเกิน
มาเลยค่ะ คุณแม่มัวไปชอบมาเลยจับเลยลูกจับเลยจับ
จับเลยลูก วางก่อนวางก่อน
ให้เวลาเลือกไม่จำกัด ไม่ถึงเหรอปิด หนูขึ้นมาดิขึ้นได้ปะ
โอ้อยากขึ้นเลยเดี๋ยวพัง
ไม่ได้เหรอทำไงดีล่ะ
นี่ไง
ล้วงเลยเอาล้วงเอาล้วงเลย
ไปขึ้น
ใบเล็กกับใบเล็กนะไม่ใช่
เร็ว
เอามือล้วงเหรอ
3ลูกลูก เอาเลยลูกเร็วจับเร็ว
หาเจอไหมคะ
เอาเลยลูกเร็ว
นี่
ได้
100 ลูก
ครบยังครบแล้วไม่ใช่ลูก ครบแล้ว
พี่เอามือล้วงแล้วกันมันเยอะกว่า
นี่ครับดารา
หนูเลือกของก่อนลูก
ได้นี่
อะไรลูก
ไหน
อันนี้แกะไหมคะแกะ40นะ40ได้ มีวิตซีลูก แล้วก็มีบิวตี้ดิ้งแล้วก็มีแป้ง แล้วก็มียาสีฟันมันไม่มี แล้วก็มีกระเป๋าผ้าเอาอะไรดีคะ
เอาไหน
กระเป๋าผ้าหนึ่งอันเหลืออีก2 อันลูก เอาอะไรดีคะ
เอาแป้งเอาไปลูก
แป้งไหม แป้งแคร์หรือเอา
แล้วก็วิไอเนี่ยไอบิวตี้ดิ้งบิวตี้ดิ้ง
บิวตี้ดิ้งหนูไปหยิบได้เลยลูก1 ขวด
ใส่ในนี้ใส่นี้ใส่นี้
นี่
เอาแล้วแต่เอาหยิบมา
เท่าไหร่ลูก
ใส่นี้แหละใส่ ไม่เอาแป้งไม่เอาแป้งเปลี่ยน ไม่เอาแป้งเอาบิวตี้ดิ้งมาอันหนึ่งโอเคจบไป
พี่วัน ไม่ใช่แกะนี้
เอามา
เอาใส่ได้กันหมดเลยพี่
ดารามาด้วยครับ โอ้ยให้ลูกถ่ายรูปก่อน ถ่ายกับพี่คนสวยเปล่า
ป้าบอกหน่อย ให้มามี
ปลาโป่งปลา
จับมือหนูอ่ะ
ไป
มามีจับหนูอ่ะ นี่ก็จับมือหนูอ่ะจับมือเนาะ
ปลาโป่งแล้วไป หมดแล้วเหรอ ปลาโป่งไป
นะคะไปเดินดูช้อปปิ้งอะไร
เอลิน จบนะครับอันนี้ สนุกกับเกมตักไข่ไปแล้วเรียบร้อย กรุงเทพมหานคร ในงานกาชาดครับ มีอะไรเอ่ย เข้าไปดู กันนะครับเข้าไปอีกแล้ว
นับได้ว่าเป็นบุญของชาติ
อ๋อหนูจับปิงปองเว้ยไปซื้อคูปองก่อน นู่นคูปองขายข้างนอก ข้างในมีที่ไหนล่ะคูปองขาย คูปองอยู่ข้างนอก
ทรงยึดมั่นในบวรพระพุทธศาสนา พระคุณธรรมพระปัญญา
เอาอีกแล้วครับ
ต้องแย่เอง
อะไร โดนอะไร ไป
พระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ เทพสถิตทุกแห่งหน ขอทรงพระเจริญยิ่งมิ่งมงคล เป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวประชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า
อุ้ยมีของรางวัลเยอะเลยครับ ทีวีโอ้ย อันนี้ ล้วงเลยลูกล้วงเลย ล้วงหยิบเอาให้ได้นะ เอ๊บได้หนึ่ง
เอาไปสองลูก
อีกสองลูก ได้ไหมลูกนี่ครับอุ้ย นี่ครับนี่ครับ มีรางวัล ดำได้แต่สีขาว
นะครับ อุ้ย ขอเล่าก่อนนะครับ กบ แดดอีกแล้ว
อะไร คืออะไรอ่ะ คืออะไรเฮ้ย คืออะไร รางวัลอะไรพี่
หัวใจต้องจับแบบนี้อันนี้หนึ่งกับสอง
อ๋อ รางวัลพิเศษ หนูจับหนูจับ ไอรินจับ อันเดียว อะไรวะ
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อนฮะกาน้ำร้อน
ไปกาน้ำร้อน
เปลี่ยนเป็นแชร์แบร์ได้ไหม เปลี่ยนเป็นแชร์แบร์
แชร์แบร์เหรอ
กาน้ำร้อน
นี่ครับ พาลูกรับเร็ว เร็วมานี่ เร็ว
กี่ใบลูกทำไมมือดีจังเลย ดีจังเลยหนู
มาลูกครับเดี๋ยว นู่นหลบหน่อย
ในเดือนตุลาคม
เข้าซุ้มของ อะไรเนี่ย องค์การสงเคราะห์ฐานผ่านศึกครับผม นะครับมาแล้วครับ นี่ครับสอยดาวสอยดาวนะครับ สอยดาวไปนู่นดีกว่าหนู นี่รางวัลครับรางวัลใหญ่มอไซค์ เดินไปลูกเดินไปลูก นี่ตรงนี้ลูก เฮ้ยไปนู่นดีกว่าไปนู่นดีกว่านู่น นู่นนู่นเดิน โอ้รางวัลเพียบเลยครับ รางวัลบาเลย รางวัลบาเลยครับ เดินไปลูก นี่
ก็มายื่นกับเจ้าหน้าที่เพื่อนำไม้มาสอยดาวนะคะ หากว่าดาวดวงนั้นอยู่ใกล้ท่านนะคะ ท่านสามารถหยิบลงมาได้ด้วยตนเองเลยนะคะหลังจากที่ได้ดาวมาแล้วนะคะก็นำดาว
รีวิวงานกาชาดนะครับ
ไปยื่นนะคะที่จุด
จังหวัดกรุงเทพมหานคร
เพื่อรับของรางวัลค่ะ
ปี 66 หลังโควิดเอามาโน่นนี่ไปหาเขาดิ
ของรางวัลใหญ่นะคะวันนี้
จะให้บัตรเขาไป
จะเป็นของใครนะคะทีวีสี LED 55 นิ้วจะเป็นของผู้โชคดีท่านไหนนะคะ
นี่สู้สู้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมและร่วมกิจกรรมสอยดาวกับร้านโรงงานสุขภาพของคุณนะคะ เมื่อได้รับมาแล้วนะคะซื้อบัตรมาแล้วนะคะซื้อบัตรมาแล้วให้
เอาสีขาว
ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่
เอาสีไหนก็ได้
ขอรับไม้มาสอยดาวนะคะหรือถ้าหากว่า ดาวอยู่ใกล้ท่านนะคะดาวอยู่ใกล้ท่านสามารถที่จะดึงลงมาด้วยตัวเองได้เลยนะคะ มือยาวๆดึงเลยค่ะ หรือให้เจ้าหน้าที่นะคะหยิบให้ก็ได้นะคะ ให้เจ้าหน้าที่หยิบให้ก็ได้นะคะถ้าหากต้องการดวงไหนที่อยู่ไกลเกินไปนะคะ
น้องเอรีนกำลังเลือกให้แม่คุณแม่เลือกสอยดาวอยู่ครับ
อ้าวขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะจะมีรางวัลใหญ่ออกตอนไหนกันนะ ตอนนี้นะคะเราได้นำกองทัพดวงดาวนะคะมาเสริมแล้วนะคะมาเสริมแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะดาวเพิ่มมากขึ้น นะคะเราสามารถที่จะเลือกสีนะคะและดวงที่ชอบได้เลยนะคะว่าดวงไหน จะมีของรางวัลใหญ่ๆเพื่อที่จะนำกลับบ้านไปนะคะ ซื้อบัตรมาแล้วนะคะซื้อบัตรมาแล้ว ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะขอรับไม้มาสอยดาวนะคะหรือถ้าหากว่าดาวดวงนั้นอยู่ใกล้ท่าน
เรียนมาเร็ว
สามารถหยิบลงมาได้ด้วยตัวเองเลยนะคะหลังจากที่ได้ดาวแล้วนะคะนำดาวพร้อมบัตรนะคะไปที่จุดแลกของรางวัลนะคะด้านหลังเลย ท่านใดนะคะที่จะเป็นผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะคะทีวีสี LED 55 นิ้วนะคะยังรอท่านอยู่นะคะ
โอ้เต็มเลยครับ ของรางวัลครับเพียบเลย
และก็รางวัลอีกมากมายเลยนะคะวันนี้นะคะตู้เย็นยังไม่ออกนะคะตู้เย็นยังไม่ออกนะคะ ราคาตู้เย็น2ประตูนะคะก็น่าจะหมดอยู่นะคะหากท่านใดนะคะ มีใครประสงค์จะซื้อบัตรนะคะ เป็นเลข50ใบนะคะใครบัตร1,250 บาท
ไปลูก
ได้นะคะ
ไป จบครับจบ หนูเจ็บป่ะเจ็บป่ะ เอลินเจ็บไหมเจ็บไหม โอ้ทำแผลไม่เจ็บด้วยเก่งเก่ง สุดยอดเลย น้องเอลีนไม่รู้ล้มตอนไหนนะครับมาทำแผล ที่นี่มีหน่วยพยาบาลด้วยนะครับ มีทีมงานเยอะแยะเลย นะครับ
พยาบาล
เพียบเลย เก่งมากเลยลูก แจ๋วไปเลย
อยู่หัว
องค์พระเทพ ครับตอนนี้รอรับเสด็จองค์พระเทพองค์สมเด็จพระนิธิถา สมเด็จพระเทพ
นี่ลูกเดินนี้เลยเดินนี้เลยนี่ต้องนี้เลยลูก
โอ้เป็นบุญตาเหลือเกิน
ใหญ่จังเลยปักเลยใช่ไหม เฮ้ยนี่มันตัวจริงนี่
ทรงพระเจริญ
เราเห็นในโทรทัศน์กัน
ตอนนี้กำลังรับเสด็จ
ป่าอุ้มหนูหน่อย
ไปเลยลูก
อุ้มหนูหน่อย อุ้มให้หนูเห็นหมดเลย
นี่รถตุ๊กตุ๊กตุ๊กนี้มองรอบตรงนี้
ลุงป้าเล็ก
มานี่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  เดินมา มาเดินมา มานี่มานี่
คน หนูบอกให้อุ้มนั่น
เนี่ย โอ้โห โอเคไปไป นี่ลูก ลูกครับ นี่ครับภายในงานกาชาดครับโอ้โหไฟสวยงามมาก รถตรงนี้ลูกรถตรงนี้ รถตรงนี้รถตรงนี้
ฟังหนูก่อน หนูมีอะไรจะบอกว่า
อะไรลูก
ไอ้นี่ถ้าเกิดว่า
ไปเดินทางไหน
ถ้าเกิดว่าจะกลับ
ไปเดินทางนี้
รองเท้าหนูหลุด ป้า แผลหนูจะหายแล้วแหละดูดิ
ครับนี่เดินรอบๆนะครับ
มีปลา ตอนขากลับ เราต้องไป ที่มันมีปิกาจูเยอะๆนะ
นี่ครับสวยงามมาก
ป้าหนูบอกว่า ตอนขากลับต้องไป เรา ไปที่มีปิกาจูเยอะๆนะ ฮะ ได้ยินไหมเนี่ย
นี่ซุ้มของจุฬาลงกรณ์นะครับ อ๋อตั้งแถวอะไรวะเนี่ย เดินมา แล้วเดินอะไรวะ ครับซุ้มจุฬาลงกรณ์ นี่ซุ้ม แบงคอกยูไนเต็ดอ๋อ University ม.กรุงเทพ
ครับผมก็รุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดของมหาวิทยาลัยทีม ฝึกซ้อมกันนานไหม
โหเขาแจกอะไรนั่นน่ะ
ดูแบบเนี้ยเป๊ะขนาดเนี้ยฝึกซ้อมกันนานไหม
ก็คือด้าน
4 เดือน
อะไรกัน
นะคะ100แล้วก็ด้าน
เฮ้ยย่า
แต่จริงๆคือมีเยอะ
มีที่ลงแล้ว
แวะก่อนไหมคะแวะก่อนได้เลยค่ะ มีทั้งสลากกระชาก100แล้วก็สอยดาว70 บาท ของรางวัล
ว่า
จุกๆหมดเลย
บ้าอยู่แล้ว
และอยากจะบอกว่าตอนนี้รางวัล
<laughs>